ก่อนที่เจ้าจะกดไลค์ให้คลิปนี้เสร็จ ตัวข้านั้นคงปั่นกระจายโลกนี้เป็น หกสิบเก้า เสียงไปเลยแหนมตุ้มจิ๋วของข้าฟ้าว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  สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Battle Cat กับแมว God Emperor Sodom นะสำหรับโซดอมร่างนี้คือร่างสุดท้ายของกิ้งก่าที่แท้จริงเว้ยอ่ะมาดูกันที่ร่างหนึ่งก่อนสำหรับร่างหนึ่งก็จะเป็นร่างขาวง่อยๆอย่างนี้เลยร่างสองปุ๊บอ่ะก็ประมาณนี้เริ่มมีสีแต่ว่าที่หางจะโดนผนึกอยู่แต่ว่าพอร่างสามปุ๊บหางไม่โดนผนึกเว้ยซึ่งตัวนี้จะถึกกับตัว floating knockback ศัตรูที่เป็น floating หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่โดน knockback โจมตีเป็น area จะมี talent ทำให้ศัตรูอ่อนแอไม่โดนคำสาปแล้วก็เพิ่มเป้าหมาย relic แล้วก็ defense buff attack buff เดี๋ยวเรามาเล่นกันที่ด่านเมกาเมเน่นะสำหรับด่านนี้เนี่ยบอกเลยว่าจะเจอตัวโคตรเถื่อนนั่นก็คือผีเสื้อตัวยักษ์ที่เป็นคอรัสซัสนะโซดอมนะตัวนี้จะราคา หกพันสี่ร้อย ซึ่งแพงกว่าเทพเกาอีกตัวนี้มันจะต้องเถื่อนกว่าเทพเกาอย่างแน่นอน โอเคปล่อยฮันโซไปก่อนเลยอ่าเป็นไงเล่าผีเสื้อยักษ์โดนหยุดเวลาเว้ย แล้วก็พิซซ่าไปไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวนีโอไปก่อนลด damage มันด้วยศาสตราจารย์ครับลด damage มาเลยครับโอ้ไม่นะนี่ผมพลาดไปใช่ไหมเนี่ยผมไม่น่าแบบล่อมันมาหน้าป้อมเลย คาสลี่ก่อนผลักกระเด็นไม่งั้นอาจมีแตกได้ คาสลี่ is the back โซดอมโซดอมโซดอมเอ้าตายไปแล้วอะโซโซดอม นดทำไมปล่อยเราช้าขนาดนี้วะเนี่ยนดนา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 นี้หรือว่าด่านนี้ศัตรูจะเปลี่ยนไปนะฟึบฟับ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 ไอ้มนุษย์หวัดดีเว้ยโอเคไปเลยเจ้า Sniper Cat ไปศาสตราจารย์ไปก่อนดีกว่าไปลด damage มันกะเลยกะเลยกะเลยโนตหวัดดีเว้ยคาสลี่ตัวแรกแล้วกันศัตรูจะได้แบบไม่เข้าบ้านผมเว้ยแล้วก็ตามไปด้วยพิซซ่าแล้วก็ยิงนีโอมาอาจจะยื้อไม่ไหวหรือเปล่านะโอเคโซดอมมาเลย โซโซดอมย่าพลังโซดอมมาแล้วโนตทุกคนดูโซดอม ตอนหางมันกระแทกขึ้นมานะปั๊บ ผมไม่รู้ว่าผีเสื้อเป็นแบบตัวคอรัสซัสอย่างเดียวหรือว่าเป็นคอรัสซัส floating นะเดี๋ยวออกไปดูก็ได้เลเวลที่สามเฟิบฟับเฟิบฟับเฟิบฟับโนตมึงยังไม่ไปดูข้อมูลกูเลยนะโนตไปศาสตราจารย์ไปก่อน เออคือว่าฉันน่ะก็อยากจะได้โนเบลจังเลยส่งโนเบลมาให้ฉันจะได้ไหม อาเฮือโดนผีเสื้อกระพือปีกเลยกูกะเลยกะเลยกะเลยมาดีโว้ยไม่ให้หรอกโนเบลนะโนเบลจะต้องเป็นของนีโอเอาเสียงกอริลล่าใช้นีโอแม่งเอ้ยแตกเลยกะเลยกะเลยอะไรวะนุชไม่ยอมเล่นหน้าป้อมแล้วเหรอนุชไปศาสตราจารย์ไปไปลด damage มันก่อนตอนนี้มีเงินอยู่ สี่พัน กว่าบาท คาสลี่ตัวแรกถ้าปล่อยโซดอมตัวแรกนะบอกเลยแตกแน่นอน อย่างน้อยคาสลี่ก็แบบผลักกระเด็นได้เยอะกว่าทำไมไม่ปล่อยโซดอมมานุชนุชอัพโซดอมมาทำไมอะนุชเอาโซดอมมาก็ได้อ๋อใครเรียกร้องข้า ข้าคือโซดอมผู้ปั่นเชื้อนเก่าโซดอมยังไม่ได้แสดงบาลานุภาพเลยสำหรับผีเสื้อตัวใหญ่จะเป็น floating แล้วก็คอราโซนะสำหรับตอนนี้ผมไปอัปเกรดแมวตัวใหม่มาแล้วเว้ยแมวตัวนี้ได้มานานแล้วแต่ว่าเพิ่งจะอัปเกรดเป็นแมวรอยสักข้างรักฉันคือแมวที่มีความรัก พี่แมวรอยสักข้างรักตายไปอย่างเร็วสำหรับพี่แมวรอยสักข้างรักเนี่ยเวลาที่จะต่อยเว้ยหมัดมันจะชาร์จแต่ว่าไม่ได้ต่อยเลยสู้กอริลลาไม่ได้บ้าจริงพิซซ่าแล้วพิซซ่าอ้าเย่ โอเคทำเป็นเล่นไม่ได้ละ นึกติดกีเราใช่เปล่านุชขัดเราไม่ได้เลยเฮ้ยจะบ้าเหรอฉันคือคนดีไม่ห่างเหินนุชเดี๋ยวใจเย็นก่อนนุชกะเลยกะเลยใช่แล้วนุชนุชใจเย็นก่อนนะนุชนุชตั้งสติก่อนแคนแคนไปทำเป็นเล่นไม่ได้แล้ว แตกจริงนะเนี่ยแล้วผมแม่งเอา sniper ไปไว้ด้านล่างเอฟเฟกต์ sniper ไม่ติดแต่ว่าน่าจะได้อยู่มั้งส่งจีนมาได้ละเจอ damage แบบ insane ไม่ได้พวกมึงอ่ะต่อให้เป็นผีเสื้อคอรัสซัดก็เถอะเตรียมตัวตายได้เปิบพับเปิบพับโอ้มนุษย์แม่งโคตรเถื่อนไปเลยว่ะนุชแน่จริงส่งโซดอมมาดินุชโซดอมน่ะคือไพ่ตายของฉันไปเลยโซดอมโซดอมโซดอม อ๋อปล่อยไม่ได้ด้วยนะไม่ได้อัพเป่าตุงแล้วกูเหวออะไรวะเนี่ย แม่งไงปล่อยศัตรูดันถึงหน้าบ้านปล่อยโซดอมไป แล้วโซดอม แต่ว่าโซดอมมันไม่ผลักกระเด็นตัวที่แบบไม่ใช่ floating ไง แตกแน่ๆจังหวะนี้ไม่น่าเหวอเลยกู <laughs> กะเลกะเลนุชเกือบไปแล้วเชียวอีกนิดเดียวบ้านนุชก็แตกแล้วอ่ะอ่ะเฮ้ออู้ใช่แล้วครับพี่ผมก็ว่างั้นแหละได้ถ่านมาห้าสำหรับพี่แมวข้างรักเนี่ยตัวนี้จะโจมตีเป็น wave นั่นมันปีศาจหัวปีศาจหัว เอาฟันเหลืองซะด้วยนะมึงอ่ะไม่แปรงฟันเลยอ่ะเอ้ยนุชอย่ามาว่าเราปีศาจอ่ะเขาไม่แปรงฟันกันหรอก
ปีนเฮ้ยจริงเหรอไอ้เจ้าหัวปีศาจแม่งเอ้ย กูว่าแล้วเชียวกินปากมาจากไหน
เฮ้ยไอ้เจ้าเพนกวินเราข้างเดียวกันอย่าด่ากูเด้แล้วผมจะเรียกปีศาจหัวว่าอะไรวะเนี่ยปกติผมก็เรียกปีศาจหัวแดงปีศาจหัวเอเลี่ยนแต่ว่าปีศาจหัวตัวนี้มันเป็นปีศาจอะ เฮ้ยนุชไม่ยากเลยก็เรียกว่าปีศาจหัวปีศาจไงนุช
เออเดี๋ยวกูว่ามันยากไปนะ
ไปซาโตรุมาเลยซาโตรุสวยมากคาสลี่พักกระเด็นดีมาก
กรีนกรีน
ดูดูพลังหมัดแห่งความรักพี่หมัดแห่งความรักพี่แป๊บเดียวตายแล้วอะนี่มันด่านบอสหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยทำไมที่อิตาลีมันตึงขนาดนี้ อ๋อเป็นไงเอ้าตีเป็น wave อะพี่แมวข้างรักผมยังเถื่อนนะทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้เป็น wave ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มีโอกาสติด wave อยู่ นุชธนุชเชื่อมั่นในความรักน่ะความรักจะทำให้หมัดติด wave อ้าว บอสตายแล้วแล้วมึงไม่ตีติด wave ซะด้วยดอกสุดท้ายเออติด wave แล้ว ดอกสุดท้ายแทนที่จะแบบได้ช็อตเท่ๆเจ้าแมวข้างรักนายทำให้ฉันผิดหวัง บ้าบ้านะนุชความรักน่ะมันออกแบบไม่ได้นุชจะคาดหวังอะไรกับความรักล่ะเออกูขอโทษแต่ว่าต่อยเป็น wave ก็เถื่อนอยู่เจอช้างปีศาจแล้วก็เจอสีดำเจอเทวดาฮัลโหลเดี๋ยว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  มาเยอะจริงพี่แมวข้างรักเอาเลยครับนุชดูนะพลังแห่งความรักเนี่ยมันชนะได้ทุกสิ่งไม่จริงอะป้อมกูแตกด่านนี้เจอศัตรูหลากหลายปานปานมาแล้วนุชสีดำเทวดาเอเลี่ยนอาคุแย่แล้วเฮ้ยส่งแมวปลาหมึกไปทำไมวะเนี่ย โอเค เจลิลินมาแล้ว เจลิลินตบได้ทั้งเทวดาแล้วก็อาคุ โอเคพิซซ่าไปไอ้ช้างมาถึงบ้านแล้วเฮ้ย คาสลี่ไปนีโอไปไว้ตึงเลยด่านนี้ ช้างแม่งดันถึงบ้านอ่าเรียบร้อยไม่แพ้แล้วเว้ยถ้าคาสลี่ผมได้ผลักสักทีหนึ่งอะบอกเลยบ้านผมอยู่รอดปลอดภัยบ้านปานบ้าราดีทำไมตัวข้าโดนผลักเยอะขนาดนี้วะเนี่ยเห็นใจน้ำหนักช้างมั้งดิช้างอย่างฉันเนี่ยหนักอ้าว ช้างทำไมมันร้องนานจังวะโถ่เอ้ยก็แค่ไอ้พวกฝูงหมากระจอก จะมาสู้กับผมได้อย่างไรผมคือชายที่โค่นล้มพระเจ้าไปแล้วเลเวลยี่สิบด่านต่อไปกีแลนด์ด่านกีแลนด์เป็นด่านที่เคยเล่นแล้วแล้วผมก็แพ้อ่ะบุกเลยปั๊บปั๊บแมวแก๊บแก๊บปะเจลิลินมา sniper ปะโอเคกะเลกะเลบ้าดาโดนหยุดเวลาอาเฮือแม่งเอ้ย อาเฮือไปสวรรค์เจ้ากอริลล่าแกจะไปสวรรค์ได้ยังไง ปลายทางของปีศาจอย่างแกน่ะคือนรกเท่านั้นกะเลกะเลไม่เจ๊งปีศาจอย่างข้าก็มีหัวใจไซเบอร์แคทมาสำหรับปีศาจหัวเอเลี่ยนช่างแม่งมันเดี๋ยวนะจะช่างแม่งมันได้หรือเปล่าเย่แน่ๆเลย ไม่ไหวแล้วตัวรับตีนเดี๋ยวโอ้โหฝูงกอริลลาแม่งโคตรเถื่อนโหถ้าไม่มีแมวแก๊บแก๊บหยุดเวลาเนี่ยบอกเลยโคตรตึง ซาโตรุไปนีโอไปก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะส่งแต่แมวแก๊บแก๊บอย่างเดียวแล้วกันไม่ได้อือหือ โอเค จะไหวหรือเปล่านะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหบ้านกู แมวแก๊บแก๊บไป อ๋อระเบิดแน่นอน จริงๆมันจะต้องเลี้ยงเงินอยู่หน้าบ้านเว้ย ปั๊บปั๊บแมวรถแห่มาแล้วก็คาสลี่มาแมวแก๊บแก๊บไป กะเลกะเลกะเลฝูงกะลิลาถล่มโลก เปิดแม็กพร้อมลุยโอเคมา ปั๊บไม่ต้องรีบดัน ไป ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไป โอเคอย่าอย่าปล่อยอย่าปล่อยอ๋อใจเย็นๆใจเย็นๆแมวแก๊บแก๊บไปส่งแต่ตัวแทงดีกว่า โอ้แล้วตายแล้วด้วยอ่ะไม่ได้การแล้วชะเอิงเอยแมวรถแห่มา โอเค นีโอป่ะ อุ้ย ต้องปล่อยแมวแก๊บแก๊บอย่าได้ขาดเชียว เจ๊ครับช่วย slow หน่อยเจ๊ นั่นแหละดีมากครับเจ๊ใช่เลยเจ๊ โอเค เฮ้ย ส่งเจลิลินไปทำไมวะคาสลี่ไปดีกว่าแมวแก๊บแก๊บไป ซาโตรุไป อามาเทลสุ กะเลกะเลโอ้โหแม่งไงนี่มันฝูงอูเบอร์นี่วะฝูงกอริลลาปีศาจอย่างเราจะชนะได้หรือเปล่าครับเนี่ยหัวหน้า
เออข้าก็ไม่รู้ดูทรงแล้วอาจจะแตกว่าพวกทองฮัลโหล my team help me นะอยู่
กะเลกะเลหัวหน้าครับตัวผมก็น่าจะไม่รอดนะครับเนี่ยหัวหน้า เออเรียบร้อยเคลียร์ปีศาจเอเลี่ยนได้แล้วตอนนี้เหลือแค่กอริลลาก ะเลกะเลไอ้มนุษย์ขี้โกงทำไมจะต้องเปิดแม็กมาด้วยกอริลลารับไม่ได้น่าจะชนะแล้วแหละมั้งรอบนี้กอริลลาเนี่ยโดนสาปด้วยนะเนี่ยพลังแมวรถแห่มันช่างเถื่อนจริงๆนีโอไปเลย อามาเทเลสูนี่ก็ยิงแรงเหลือเกินอามาเทเลสูเนี่ยยังไม่ใช่ร่าง true form ด้วยนะในการจะพัฒนาอามาเทเลสูเนี่ยมันจะใช้เมล็ดสายรุ้งซึ่งผมอยากได้มากเลย Hidden Forest Area ที่หกบ้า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 นะพลังงานสำรองผมหมดแล้ว โอ้โดโดโดอะไรนะโนตโนตพลังงานหมดแล้วเหรอโนต
โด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 ไอ้มนุษย์พลังงานหมดแล้วเหรอไอ้คนจนอย่ามาแตะต้องฉันนะโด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 
หน่อยแน่ไอ้เจ้าโดโดแกกล้าดูถูกความจนของฉันเหรอ ไปเลยครับเทพเก่าตบหน้ามาเลย
โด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 แน่จริงก็มาตบหน้ากูเลยอ่ะเฮือโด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 มาใหม่เว้ย
เฮ้ยแล้วมันจะปล่อยโดโดมากี่รอบวะเนี่ย
โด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 ให้แน่จริงมาตบก็ได้อ่ะเฮือ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม